สภาพนางฟ้าราคาติดดินเข้ามาแล้วนะคะสำหรับเจ้าพ่อตลาดวายของเรานะคะนิสสัน NAVARA Black Edition King Cab ปี 2019 ไมล์ 20,000 นะคะ FC จะจ๋าทำตามสัญญาค่ะนะคะ เอาหลังสปาเสร็จมาให้ชมนะคะ เพราะว่ายังไม่ติดจอง ถ้าติดจองแล้วนะจ๊ะจ๋าจะไม่เอามารีวิวเนาะเนี่ยสภาพสวยๆเลยไมล์ 20,000 นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมด้วยนะ ไมล์ 21,066 กิโลเมตรค่ะ FC ภายในสวยมากๆเลยนะคะ อยากให้แฟนคลับแล้วก็ FC น้องจ๊ะจ๋าเนี่ยได้นะคะไปใช้งาน น็อตไม่ขยับไมล์แท้ไมล์เดิม ใครสนใจแล้วกำลังเล็งอยู่นะคะ หาเวลาว่างเข้ามาดูเลย หรือจองรถเข้ามาก่อนนะคะ ห้ามพลาดไม่งั้นเสียดายแย่เลย ไปดูรายละเอียดในคลิปรอบคันค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ค่ะ วันนี้อยู่สาขา1เนาะกับอากาศร้อนๆ อบอ้าวนะคะ ใครจะเอารถกลับบ้านสงกรานต์แล้วอยากได้ตัว Black Edition King Cab นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าเอามาให้แล้วนะคะ กับรถสภาพนางฟ้าราคาติดดิน กับราคาเพียง 399,000 บาท ไมล์ 21,066 กิโลเมตร ไมล์แท้ ไมล์เดิม ไม่กอ รถเจ้าของบ้านใช้งานมือเดียว ลูกค้ามาเอารถสวยๆไปใช้งานเลยนะ FC นะ FC น้องจ๋าส่วนใหญ่เลยนะคะ จะชื่นชอบในส่วนของตัว Black Edition นะคะ หรือว่าเจ้าพ่อตลาดวายของเรานะคะ คันนี้จำทะเบียนไว้เลย 623 นะคะ ก็ได้เป็นสภาพรถเดิมๆเข้ามาใหม่ๆนะคะ คันนี้ก็หลังสปาเสร็จจะเอามาให้รีวิวให้ชม เหลี่ยมสันกระโปรงสวยๆเดิมๆเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ พร้อมแรปสติกเกอร์สีดำกรอบโคมไฟด้านหน้า สภาพสวยค่ะ FC นะคะ เพราะว่าเป็นกรอบโคมไฟที่ใช้งานน้อยนะคะ ก็ใช้งานไปแค่ 21,000 กิโลเมตรนะคะ รายละเอียดรอบตัวรถนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ ดูคลิปไม่จบรีบโทรเข้ามาได้ก่อนเลยนะคะ มาชมรถตัวจริงก่อนนะคะ ถ้าใครจะเอารถใหม่ 20,000 ราคาดีๆ แบบนี้นะคะ ก็รีบคว้าไว้เลยนะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ มาดูความสวยความเดิมนะคะ ด้านข้างนะคะ FC ด้วยความเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งตัว Black Edition นะคะ ก็ทำให้เท่สวยนะคะ คิ้วซุ้มล้อเท่ๆเดิมๆนะคะ รายละเอียดตัวยางเนี่ยไม่มีรอยอ้ารอยง้างนะคะ FC น้องจ๊ะจ๋าเนี่ยรีบเอามารีวิวให้ดูเลยนะคะ หลังจากสปาเสร็จนะคะจ๊ะจ๋าทำตามสัญญาแน่นอน FC ดูนะคะ นี่ดอกยางเนี่ยนะคะ ใช้งาน 21,000 สภาพสอดคล้องกับเลขไมล์นะ สภาพสอดคล้องกับเลขไมล์แล้วยางได้ของโตโยมาพร้อมแม็กสีดำสวยๆนะคะ ดิดหน้าดำหลังเหมือนเดิม แม็กสีล้อจะไม่มีรอยขูดรอยเบียดนะ FC น้องจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าขอแจ้งก่อนนะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อความสวยความใหม่นะคะ FC ดู คือใหม่มากนะคะ นี่คือรถสภาพน้องป้ายแดงของจริงนะคะจ๊ะจ๋ารีวิวนิสสัน NAVARA แต่ละคันเนี่ยบอกเลยลูกค้ามาเห็นรถตัวจริงนะคะ หรือซื้อรถไม่เจอรถตัวจริงก็มีนะคะ บอกว่าประทับใจนะคะ รถตรงปกแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นตัว EL นะ ได้ ไฟเลี้ยว LED นะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้า คิ้วซุ้มคิ้วกระจกติดให้หมดแล้ว FC เอาไปใช้งานต่อได้เลย คันนี้สวยๆ น่าใช้งานนะคะ ถ้าผ่อน ฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่เนาะจ๋าคันนี้ถ้าฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เนาะ FC เนาะ72 งวด แต่ถ้า 84 งวดลูกค้าก็จะได้ในส่วนของค่างวดถูกลงไปอีก แต่ยืดระยะเวลาผ่อนไปอีก 1 ปีเนาะคันนี้ก็ถ้า 74 งวดผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,700 หรือ 7,500 ประมาณนี้นะคะ ถ้าฟรีดาวน์ได้นะคะ มาดูคิ้วซุ้มล้อฝั่งขวาด้านหลังสภาพสวยสภาพเดิมนะ FC ด้วยตัวรถเดิมๆสีเดิมๆเนาะยิ่งเป็นสีดำนะคะ แล้วเงาๆแบบนี้โคตรสวยเลยนะคะ มาเจอรถตัวจริงไม่ผิดหวังค่ะ FC นะคะ ใต้แคสซีเดิมนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าตัดต่อแคสซีนะคะ แก้ไขแคสซีมาเพราะว่าเพชรยนต์คัดรถค่ะ FC นี่ ดูเลยนะคะ ถ้าถามจ้าจ๋านะคะ ว่ามันใหม่จริงๆไหมสวยจริงๆไหมรถนะคะ บอกเลยว่าจ้าจ๋ารีวิวเนี่ยเป็นกล้องสดนะ FC นะคะ ดูจากตัวดอทรอยสีแต้มมาจากโรงงานเนี่ยยังอยู่อยู่เลย ถ้าดูในกล้องแล้วสวยนะคะ มาดูตัวจริงก็สวยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจ้าจ๋ารีวิวเนี่ยเป็นกล้องสดเลยนะคะ FC นะ ในส่วนของด้านท้ายก็เช่นกันค่ะ ด้านท้ายก็ได้ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ เดิม สภาพโคมยังสวยๆใสๆอยู่เลยนะคะ รอยขนแมวก็ไม่มี เพราะว่าเราได้ทาปาได้ขัดสีนะคะฉวีวรรณเคลือบแก้วเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังก็มีกล้องถอยฟังก์ชันเยอะๆนะคะกันชนท้ายไม่มีการชนไม่มีรอยเบียดค่ะนะคะ ทะเบียนนี้แคปไว้เลยนะคะ3ทพเท่ากไก่623 FC น้องจ๋าต้องมีคนไหนคนหนึ่งต้องได้คันนี้แน่นอนนะคะอ่ะในส่วนของใต้ช่วงล่างหรือว่าตัวเพลากลางตัวแหนบนะคะ สภาพเดิมทั้งหมดเลยไม่มีการแก้ไขตัดต่อดัดแปลงนะคะ โลโก้ NAVARA อยู่ครบนะคะ มาพร้อมนะคะ ท้ายตูดเป็ดเหมือนเดิมนะคะ นี่ สภาพ liner ยังใหม่ๆอยู่เลย FC นะคะ อย่าคิดเยอะอย่าคิดนานค่ะ FC รถเพชรยนต์มาไวไปไวนะ ถ้าคนติดตามน้องจ๋ามานานเนี่ย จะเห็นเลยว่าน้องจ๋ารีวิวนะโทรมาถามบางทีก็ไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ กดติดตามไว้เลยค่ะ FC อยากได้รถสวยๆโทรหาน้องจ๋าเพชรยนต์เจ้าแม่กระบะนะคะ นี่มาเอารถสวยๆไปใช้งานนะคะ สภาพอย่างกับป้ายแดงของจริง ราคาเนี่ยถูกกว่าป้ายแดงไป3เกือบ4แสนนะคะ ประหยัดไปกว่าป้ายแดงหลายแสนเลย FC นะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวกระบะนะนี่โลโก้สติกเกอร์อยู่ครบ นะคะ คิ้วซุ้มล้อดำๆนะคะ ล้อหลังฝั่งขวาสภาพเดิม นี่ เอามาให้ชมนะคะ รายละเอียดตัวรถก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะคะ FC เพราะว่าจ๊ะจ๋าเนี่ยจะรีวิวรอบแรกไปให้ดูแล้วนะคะ ก่อนมาเนี่ยหลังสปาเสร็จจ๊ะจ๋าก็เอามารีวิวให้ดู เบาะนี่น่าใช้งานนะคะ เพราะว่าลายแคปเนี่ยก็นั่งได้นะคะ มีแอร์หลังให้ตั้ง2โซนนะคะ แยกโซนได้กระเป๋าจิงโจ้ให้2เบาะ เบาะหนังเดินไว้ได้ตะเข็บสีส้มเป็นของ standard โรงงานทั้งหมด ได้พร้อมกับตัวพรมกระดุมสีดำคือให้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะรถมาแบบไหนจ๊ะจ๋าให้ลูกค้าไปแบบนั้นนะคะ สภาพเบาะจ๊ะจ๋าให้ไป 95% เลย ถ้าจะให้ 100% เดี๋ยวว่าเบอร์นะ FC นะอ่ะ นี่มาดูเลยนะ FC นะ แฟนคลับน้องจ๋าห้ามพลาดเลยจริงๆนะคะรถสวยจริงนะคะ นี่ขนาดจ๊ะจ๋าถ่ายกล้องสดนะคานเสา A เสา B ลูกค้าไม่ต้องกลัวจ๊ะจ๋ารีวิวรถแต่ละคันจ๊ะจ๋าให้ดูอยู่แล้ว ถ้ารถเดิมจ๊ะจ๋าก็บอกว่าเดิมนะคะ ตรงไหนได้เก็บรายละเอียดจ๊ะจ๋าก็บอกว่าเก็บรายละเอียดนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปดูในส่วนของตัวฝั่งข้างคนขับนะคะ FC โอ้โหตัวรถสวยมาก ตัวรถสวยมากเลยนะคะ ราคาก็ดีด้วยนะไมล์ 20,000ถ้าเป็นแคปเนี่ยนะคะไมล์ 20,000ไมล์หลักหมื่นเนี่ยไม่ถึง 400,000 แน่นอน จ๊ะจ๋าบอกเลยว่าไม่ถึง 400,000 แน่นอน เนี่ยราคาประหยัดไปตั้งเยอะนะคะ FC จ๊ะจ๋ารีวิวกล้องสดนะคะ ให้ดูสภาพสวยจริงๆนะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ค้าขายเนาะสายกระบะ ค้าขายทำมาหากิน นี่มาเอารถสวยๆเดิมๆไปใช้เลยนะคะ FC เนาะตัวน็อตต่างๆ ถ้าลูกค้ามองหารถมือสองแต่ถ้ากลัวย้อมแมวขายนะคะ ลูกค้าต้องเลือกกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็เขามี warranty ให้นะ ไม่ต้องไปโดนเขาหลอกขายนะคะ ถ้าเรายังไม่มีความรู้เรื่องรถมือสองนะคะทักทายหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย ลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าส่วนใหญ่นะ ซื้อรถกับจ๊ะจ๋าเนี่ยแทบจะไม่เห็นรถเลย 50% เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานาน แล้วก็รู้จักเพชรยนต์เป็นอย่างดีนะคะ นี่แผ่นเพจสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ FC ตัวรถเดิมนะคะจ๊ะจ๋ารีวิวไปเรื่อยๆเหมือน FC เข้ามาดูรถในด้วยตัวเองนี่แหละเนาะรีวิวเหมือนลูกค้ามาชมรถด้วยตัวเองจะได้สบายใจนะคะ จะได้เห็นทุกซอกทุกมุมของตัวรถ นี่คือภายในนะ นี่คือภายในอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะจ๊ะจ๋าแสงมันเข้าอยู่ฝั่งโน้นมา นี่สภาพเดิมๆพวงมาลัยสภาพเดิมสวยนะ FC มันไม่ช้ำอะรถแค่ 20,000 รถไม่ช้ำแน่นอนไม่วิ่งแค่ 20,000 เอาง่ายๆนะคะขนาดรถจ๊ะจ๋านะคะ ปีนึงจ๊ะจ๋ายังวิ่งเกือบ 20,000 เลยนะคะ อันนี้รถกี่ปีนะคะ วิ่งแค่ 20,000 คือใช้งานน้อยนะคะ สภาพพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสภาพเดิมนะคะ แล้วฟังก์ชันเขาให้เยอะไม่ว่าจะเป็นพวกปุ่ม push start นะคะ หรือว่ากล้องถอยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแอร์อนาล็อกนะคะ หรือเกียร์ 6 speed แบบนี้เลยนะคะ ถุงหุ้มเกียร์ยังสภาพใหม่อยู่เลย FC มีที่เสียบ ULX ใส่ USB นะสวยใหม่คอนโซลตรงกลางนี่ใหม่มาก สภาพรถนี่แหละคือสภาพน้องป้ายแดงของจริงค่ะ นี่คือสภาพรถน้องป้ายแดงเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าสวยจริงๆคันนี้ นะคะกุญแจเขาจะเป็นลักษณะเหมือนเม็ดข้าวสารแบบนี้นะ FC นะคะ อ่ะใครอยากได้นะคะโทรเข้ามาหาน้องกระจ๋านะโทรหาน้องกระจ๋าเลยเดี๋ยวจัดการให้จัดไฟแนนซ์ให้ดูแลเคสเองค่ะ FC นะดูแลเคสเองทุกอย่างเลยทุกขั้นตอนนะปั้นเคสเองกับมือนะคะส่งมอบเองกับมือรับจองก็ลูกค้าโทรเข้ามาก่อนถ้าสนใจรถสวยๆที่เพชรยนต์โทรดูคลิปน้องจ๊ะจ๋านะคะ ซื้อรถกับจ๊ะจ๋าได้เลยไม่ต้องกลัวจ๊ะจ๋านะ จ๊ะจ๋าเป็นเซลล์ขายรถมา4 ปีประสบการณ์จัดไฟแนนซ์มากกว่า1,000 กว่าเคส นะคะดูแลลูกค้าทุกท่านแบบเป็นกันเองนะคะแล้วก็ดูแลลูกค้าทุกท่านเหมือนคนในครอบครัวเลยนะคะให้ลูกค้าประทับใจซื้อรถกับจ๊ะจ๋าไปแล้วกลับมาซื้ออีกแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันนะคะคือรายละเอียดตัวรถเนี่ยมันไม่มีตำหนิอยู่แล้วค่ะ FC เพราะว่ามันเป็นรถไมล์น้อยนะคะไมล์น้อยๆนะคะจ๊ะจ๋าเชื่อว่าลูกค้าหลายคนก็อยากจะได้สิ่งดีๆอยากจะได้ของดีๆเนาะแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลกับรถ กระบะที่สายทนสายแกร่งสายบรรทุกแบบนี้นะคะต้องรีบคว้าไว้เร็วนิดนึงนะจ๊ะจ๋าก็นำเสนอให้ดีที่สุดเท่าที่ลูกค้าจะรับทราบได้ไปเราไปชมเครื่องยนต์กัน ชมเครื่องยนต์สวยๆใหม่ๆกันค่ะ FC นะคะเครื่องยนต์ 21,000 นะดูความใหม่ ดูสีตอยแต้มมาจากโรงงานค่ะ FC นะดูเลยนะคะดูชัดๆนะคะบริษัทเพชรยนต์นะคะขายรถมา 24 ปีแล้วค่ะ FC แล้วทางบริษัทเนี่ยเขาก็คัดรถแค่เกรด A เท่านั้นมาให้ FC แล้วก็มาให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจและเชื่อใจน้องจ๊ะจ๋าและบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะดูแลลูกค้าด้วยความจริงใจตรงไปตรงมานะคะน็อตแก้มซ้ายสภาพสวยสภาพเดิมตัวรอยเม็ดองเม็ดอาร์ครายละเอียดต่างๆนะคะคือเดิมลูกค้าดูจากเลขจากตัวถังสีน็อต สีฝากระโปรงนะคะสภาพเดิมหมดเลยนะคะสอดคล้องกับตัวรถกับคำว่ารถมือสองคุณภาพเกรด A นะคะในส่วนของตัวฉนวนกันความร้อนนะคะลูกค้าก็ดูได้เลยนะคะเอาที่ลูกค้าชอบเอาที่ลูกค้าสบายใจนะคะจ๊ะจ๋าจะไม่บังคับลูกค้าซื้อเอาที่ลูกค้าชอบนะคะถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะลูกค้านะถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะ ก็คนที่สนใจจริงๆนะคะลูกค้าจ๊ะจ๋านี่ส่วนใหญ่เลยนะคะโทรหาจ๊ะจ๋าเนี่ยไม่คุยไม่ถึง5นาทีนะคะจองรถเลยแสดงว่า FC คนนั้นติดตามน้องจ๊ะจ๋าอย่างต่ำนะคะไม่ต่ำกว่า1ปีนะคะเห็นน้องจ๊ะจ๋ารีวิวรถแล้วก็จ๊ะจ๋ามีตัวตนจริงนะคะซื้อขายรถมือสองจริงที่บริษัทเพชรยนต์เชื่อมั่นได้เลยค่ะจ๊ะจ๋าไม่โกหกไม่หลอกลวงผู้บริโภคแน่นอนนะอยู่ต่างจังหวัดเห็นคันนี้อยากได้ทำยังไงน้องจ๊ะจ๋าโทรหาน้องจ๊ะจ๋าเลยค่ะสายตรง 063-423-5361 เบอร์นี้โทรหาสายตรงได้เลยจ๊ะจ๋ารับสายเองคุยเคสเองสแกนเคสเองจัดไฟแนนซ์ให้เองนะคะวันนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารรถสวยๆใหม่น้อยๆนะคะเข้ามาบ่อยๆนะคะที่บริษัทเพชรยนต์แต่จ๋าเขาแจ้งก่อนว่า รถสวยไมล์น้อยอยู่ไม่นานนะคะรถไมล์น้อยอยู่ไม่นานแล้วขอแจ้งก่อนว่ารถมือสองมีคันเดียวในโลกนะคะ FC สำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลา FC ทุกท่านไปก่อนเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ